뉴 로열 마스터 김혜란입니다.
สวัสดีค่ะ New Royal Master Kim He Ran นะคะ ผู้ที่จะนำพาผู้คนนะคะก้าวสู่ความมั่งคั่งไปด้วยกันค่ะ
이 자리 에 서기 까지 인도 해 주 신 하 나님께 먼저 감사드리고
ก็ขอขอบคุณพระเจ้านะคะ
훌륭하신 회장 님,
ที่นำทาง
따스한 스 폰서님들,
ให้ฉันมายืนจุดนี้ได้ค่ะ
사랑 하 는 파트너님들께도
ขอบคุณท่านประธานขอบคุณสปอนเซอร์
진심으 로 감 사드립니 다.
และก็ขอขอบคุณ partner ทุกท่านค่ะ
저는 애 터미를 만나기 전입니다.
ก่อนที่ฉันจะเจอกับอะโทมี่นะคะฉันไม่ใช่ master อะไรนะคะ
왜 가정 가 사 마스터 였 냐고요?
ฉันเป็น master
완벽한 아내로 살고 싶 었 고
ในด้านการทำงานบ้านนะคะ แม่บ้านระดับ master นั่นเอง
엄 마로서 사는 게 행복이었습니다.
เพราะฉันเนี่ยใช้ชีวิตนะคะแบบภรรยาที่สมบูรณ์แบบนะคะเป็นคุณแม่ที่เพียบพร้อมแบบนั้นเลย
그리고 교회의 사명을 감 당하는 일도 기 쁨이었습 니다. 그러던 어느 날 셋째 언니의 전화 한 통,
จนวันหนึ่งนะคะ มีโทรศัพท์นะคะจากพี่สาวคนที่สามของฉันค่ะ
좋은 회 사가 있 으니 같 이 해 보자.
ว่าเนี่ยมีบริษัทดีนะลองมาทำด้วยกันไหม
다 단계 라 는 말 에 단번 에 거절했습니다.
ฉันปฏิเสธเลยเพราะว่าเขาบอกว่าขายตรงนะคะ
매 일같이 오는 언니의 전화 에 결국
แต่พี่โทรมา
정보를 찾아 보기 시작했 습니다.
ทุกวันเลยนะคะ จนฉันก็เริ่มหาข้อมูลค่ะ
원자력 연구 원에 직접 전화했어요. 왜 그랬 을까요?
แล้วฉันก็โทรไปยังสถาบันพลังงานปรมาณูโดยตรงเลยนะคะ
믿 질 못했 기 때 문에 확인 차 전화를 했습니다. 공기업 제품을 민간에 판매해도 되나요? 네. 저희가 개발한 제품이 벤처 기업을 통해 시 중 에
ฉันก็โทรไปถามว่าสามารถขายผลิตภัณฑ์ของรัฐในภาคเอกชนได้เหรอคะ
나가 고 있습니 다. 그 말에 신뢰 가 가며
คำตอบเขาก็บอกว่าได้สินค้าที่เราพัฒนาเนี่ยถูกส่งออก
마음이 열렸 고 제품 을 써보니 뭔가 달라도
ไป ผ่านบริษัทที่ลงทุนโดยเอกชนแล้วนะคะ
다른 확실 한 느낌이 들었습 니다.
ฉันก็เลยเริ่มมั่นใจนะคะแล้วก็เชื่อมั่นในผลิตภัณฑ์ค่ะ
처 음 세미나 에 참 석했 을 때 회장 님의 따뜻한 말씀, 협력사 대표님의 진심으로 마음,
ก็ครั้งแรกที่ฉันได้เข้าสัมมนานะคะคำพูดที่อบอุ่นของท่านประธานแล้วก็ความจริงใจ
사원을 들으며 아, 이 회사 는 진 짜 다, 진 짜가 나 타났다 확신이 들고 바로 사무실을 계약 하며
ทำให้ฉันเนี่ยมั่นใจมากๆเลยว่าบริษัทเนี่ยของจริง
애터 미의 공간을 만들어가기 시작했습니다.
ค่ะหลังจากที่จบสัมมนานะคะฉันตัดสินใจเช่าพื้นที่แล้วก็สร้างพื้นที่ของอะโทมี่ขึ้นมาเลยค่ะ
잘 몰 랐던 저에 게 스폰서 님이 일주일에 한 번씩 3개월을 함께 해주셨고 저는 빠짐없이 세미나에 참석했습 니다.
ฉันเข้าร่วมสัมมนาไม่ขาดเลยและสปอนเซอร์ก็มาช่วยสอนฉันอาทิตย์ละ 1-2 ครั้งเป็นเวลา3 เดือนค่ะ
무한 단계 글로벌 원 마케팅 상한 선이 있는 시스템, 능력이 없는 저도
ฉันก็ได้เรียนรู้ระบบที่ไม่มีขีดจำกัดเลยนะคะแล้วก็มีเพดานรายได้
시스템 을 따라 함 께 성공 할 수 있 다는 말에 그저 희망을 잃지 않고
แล้วพอได้ยินว่า แม้ว่าจะไม่เก่งไม่มีความสามารถก็สามารถประสบความสำเร็จได้ทำให้ฉันเนี่ยไม่ยอมแพ้และไม่เคยหมดหวังเลยค่ะ
꾸준히 도 열심 히 전했 습니다. 그런 시간을 견디 고 인내하고 나니 오늘날 서울, 대전, 대구, 말레이시아,
ค่ะหลังจากที่ผ่านช่วงเวลายากลำบากนะคะอดทนนะคะจึงทำให้ฉันเนี่ยได้เดินทางไปทั่วเลยนะคะทั้งโซลแทจอนปูซาน
중 국, 몽 골, 키르기스탄 까지 8개국 을 60번 넘게 비행 기를 타 며 지금은 각국 에서
มาเลเซียต่างๆนะคะรวม 8 ประเทศ
센 터 도 운영이 되어지고 있 습 니다.
ค่ะแล้วก็ขึ้นเครื่องบินกว่า60 เที่ยวนะคะไปเปิดศูนย์หลายประเทศเลย
이 모든 길에 혼자 가 아닌 스폰서님과
ตอนนี้เนี่ยไม่ได้ฉันคนเดียวแล้วนะคะแต่ที่ฉันสำเร็จได้เพราะมีสปอนเซอร์และ partner นะคะที่เดินร่วมกับฉันค่ะ
파 트너 함 께 하였기에 가 능했습 니다. 사실 저는 미쳐서 다단 계를 했습 니 다. 제가 미쳤냐 다단계가 했던 사람인데 미쳐서 했습니다. 열정 하나로 뛰었지만 그 시간 동안 가족에 는 너 무 미안했 습니다.
ค่ะมีคนบอกว่าฉันบ้าไปแล้วจริงค่ะฉันทำแบบความบ้าคลั่งเลยค่ะ
특히 고등학교 내내 전교 1등을 하며 대학에 합격하고 변리사를 준비하던 딸.
그리고 성실했던 남편이 갑자기 쓰러졌을 때, 엄마가 있어야 할 자리에 없을 때 저 대신
ฉันเนี่ยรู้สึกกับครอบครัวรู้สึกผิดกับครอบครัวมากเลยนะคะตอนนั้นเนี่ยฉันทำงานแบบ
큰 딸 이 모든 것 을 담 당했습 니다. 그 희 생 절 대로 잊지 않을 겁니다. 엄 마가 이 제는
เหนื่อยมากเลยนะคะจนแบบ
너희들이 하고 싶은 것을 펼칠 수 있 게
สามีของฉันก็ป่วยไปนะคะแล้วก็ลูกสาวคนโตเนี่ยก็ต้องแบกรับทุกอย่างตอนนั้นนะคะ
힘 이 되어 줄게. 앞 으로 저 는 겸손히 배우고 내 성공을 앞 장서 서
ค่ะการเสียสละของลูกนะคะทำให้ฉันไม่มีวันลืมเด็ดขาดแล้ว
함께 하는 리더가 되 겠습니다.
ฉันขอสัญญาว่าฉันจะเป็นแม่ที่สนับสนุนพวกเขานะคะอย่างเต็มที่ให้ได้
만남이 시작이고 계속하는 게 발전이며 함께하는 게 성공입니다. 우리 모두 함께 성공합시다.
ค่ะเรามาประสบความสำเร็จร่วมกันนะคะสู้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 
아자! 아 자! 화이 팅!
fighting ค่ะ